ค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะจะมาป้อนผลไม้นะคะ ช้างที่นะคะ ยังไม่ได้ป้อนนะคะน้องนะคะ น้องเบียร์นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ บุญญานะคะ ที่มาปิดร้านให้ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะแม่กรก็ขอบคุณคุณแม่บุญญานะคะ คุณแม่เยาวภานะคะ คุณแม่จรีพรนะคะ คุณแม่วรรณการนะคะ คุณแม่เกดนะคะ คุณแม่ไอซ์นะคะ น้องเวฟนะคะ น้องอาร์มนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ผลไม้ครอบครัวนะคะช้างน้องปุ๋ยนะคะอันนี้นะคะ ช้างที่ยังไม่ได้ทานนะคะแม่คะ แม่ควานก็นะคะ มาป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช้างน้องเบียร์นะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ ที่ยังไม่ได้ทานนะคะ แม่ควานก็ขอบคุณนะคะแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ประกอบกิจการสิ่งใดนะคะ ขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนด้วยความปลอดภัยนะคะ คุณแม่ค่ะ นะคะช้างของเรานะคะ อยู่ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะตำบลนาจอมเทียนนะคะอำเภอสัตหีบนะคะ สมาชิกมีทั้งหมดนะคะ4เชือกนะคะ4เชือกนะคะ อันนี้ก็นะคะช้างน้องเบี้ยนะคะ สมาชิกเชือกที่4นะคะ ที่ยังไม่ได้ทานนะคะ แม่ควานก็นะคะ กลับมาจากนะคะ เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็นะคะมาป้อนนะคะ มาป้อนนะคะ ผลไม้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่นะคะ บุญญานะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาปิดร้านให้ช้างน้องปุ๋ยนะคะขอบคุณคุณแม่เยาวภานะคะ คุณแม่จรีพรนะคะ คุณแม่วรรณการนะคะ คุณแม่เกดนะคะ คุณแม่ไอซ์นะคะน้องเวฟกับน้องอาร์มนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวนะคะช่องช้างเล็ก ๆนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ หลังสวนนะคะ ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะแม่ควานนะคะก็มาป้อนผลไม้ให้นะคะ อีกเชือกนึงนะคะพ่ออยู่กันคนละที่นะคะ นี่ก่อนนะคะฝนตกนะคะ คุณแม่ค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ก็ทำให้นะคะสถานี น้องปุ๋ยนะคะ อันนี้น้องปุ๋ยนะคะ เป็นที่ลุ่มเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้มีน้ำท่วมขังนะคะฝนตกทุกวันค่ะฝนตกทุกวันแต่ก็มีนะคะ เนินตรงนู้นนะคะ ให้เขาได้นอนนะคะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะ ที่พ่อควานแม่ควานไปเกี่ยวมานะคะ ต้องเกี่ยวเช้าเย็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ที่นะคะมามอบคะแนนให้นะคะ คะแนนทุกคะแนนนะคะ ของแม่แม่พ่อพ่อนะคะ มีความหมายนะคะ มากมายนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ช้างเล็กๆนะคะ คะแนนทุกคะแนนนะคะพ่อพระคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ คุณพ่อคุณแม่ที่โอนคะแนนมาให้นะคะ พ่อควานแม่ควานนะคะ ก็นะคะไปเติมน้ำมันรถนะคะ เกี่ยวหญ้าเช้าเย็นนะคะ ส่วนหนึ่งก็ไปซื้อต้นสับปะรดนะคะ คุณแม่ค่ะ เพื่อจะให้เขาได้ทานนะคะ อาหารที่หลากหลายนะคะ เอาไว้สลับสับเปลี่ยนกันนะคะ นี่ก็เป็นต้นสับปะรดนะคะ ที่เพิ่งลงนะคะ คุณแม่ค่ะ ต้นสับปะรดนะคะ คะแนนที่แม่แม่พ่อพ่อนะโอนคะแนนมาให้นะคะ ก็นะคะ ได้ลงต้นสับปะรดนะคะ อันนี้ก็ คุณยายขวัญเมืองนะคะตรงนู้นก็เป็นคุณยายสมใจค่ะ นะคะ นี่ก็นะคะบรรยากาศนะคะ ช้างก็ยังทานนะคะผลไม้นะคะของคุณแม่อยู่นะคะ ก็นะคะอีกเชือกหนึ่งนะคะ คุณแม่ค่ะคุณยายขวัญเมืองนะคะแม่ขวัญก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่บุญญานะคะ ที่นะคะเมตตานะคะครอบครัวนะคะช้างน้องปุ๋ยนะคะ ที่มาปิดร้านให้นะคะ ขอขอบคุณคุณแม่เยาวภานะคะ คุณแม่เยาวภานะคะ คุณแม่วรการนะคะ คุณแม่ เกดนะคะ คุณแม่ไอซ์นะคะ น้องเวฟนะคะ น้องอาร์มนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะผลไม้ครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประกอบกิจการสิ่งใดนะคะ ขอให้ทุกๆท่านร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ กับบรรยากาศนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ที่อยู่นะคะที่นะคะ พ่อควานนะคะ ก็นะคะไปเกี่ยวหญ้านะคะแม่ควานเกี่ยวหญ้ากลับมาแล้วนะคะ ก็มาป้อนผลไม้นะคะสองเชือกนะคะ เมื่อกี้ก็ไปป้อนนะคะ ช้างน้องเบียร์นะคะ ช้างน้องเบียร์นะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นคุณยายขวัญเมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณยายสมใจนะคะ ตอนนี้ก็ป้อนผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ ตอนนี้คุณยายนะคะคนเมืองก็ทานผลไม้ของคุณแม่อยู่นะคะ แม่ขวัญก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวช้างน้องปุ๋ยนะคะ แม่ขวัญก็มาป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะแม่ขวัญก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะแม่ขวัญก็ขอลานะคะ ทุกๆท่านไปก่อนนะคะโชคดีนะคะโชคดีทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ขวัญก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ